ขายยังฮะขายยัง
ขายแล้วครับผม
ยังไม่ได้ขายดิจะรีวิว
นะฮะมาสวัสดีครับ
เอาครับผม วันนี้พบกับ
พบกับผม จ่าเข้มรถซิ่ง
มาอยู่กับตัวนิสสัน
นี่ MITSUBISHI
MITSUBISHI MIRAGE
มิราจนะครับสีเขียวสีมะนาวนะครับคันนี้
อันนี้เป็นรถประเภทไหนฮะ
ประเภทนะครับอีโก้คาร์
เครื่อง
1,200 ซีซี
กี่สูบ
นะ3สูบ
ความประหยัดอยู่ที่
20 กิโลเมตรต่อลิตร
20 กิโลลิตร20 กิโลลิตรกิโลเมตรเหมือนกันความหมายเดียวกัน
ถูกแล้ว
ก็คือสายประหยัดนั่นแหละ
นะครับผมแล้วก็ นะคันนี้เป็นเก๋ง5ประตูนะครับเก๋ง
มี5ประตูเลยเหรอครับ
ครับเก๋งกระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับแม่บ้านนะครับนักศึกษาหรือว่า
โอ้โห แต่มันไม่เหมาะกับผมเลยดิ
มันก็ได้ฮะแต่ว่า
เพราะว่ามันมี5ประตูไง แต่ผมใช้คนเดียว ผมใช้แค่ประตูเดียวเอง
ก็ซื้อประตูเดียวครับผม
มันไม่คุ้มเลยอ่ะ
นะคันนี้บอกเลยนะครับสีเขียว สีเขียว
นี่โคมไฟหน้าใส่กิ้งเลยนะ
นะครับคันนี้เป็นตัวธรรมดานะไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ
ตัดหมอกไม่มี เพราะตัวนี้จะเป็นตัวปี
นะ โคมไฟก็ธรรมดา
12 มันเป็นเบเบอยู่
ครับผม นะแต่ได้เกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยขับง่ายนะครับ
อ๋อขับง่าย
นะล้อแม็กเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้
ใช่ผม อันนี้เป็นล้อแม็กติด
ติดรถมานะครับเป็น
ของเดิมมา
CE 28นะครับ
แต่ถ้าชอบก็
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวล้างให้เปลี่ยนยางให้ใส่ผ้าเบรกให้
ครับผม นะคันนี้ก็สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับรถเป็นรถสีเขียวนะครับภายในนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนั่งสบายนะครับผม
เดี๋ยวนี้ซักเพิ่มให้นะผม เดี๋ยวผมดูภายในดีๆก่อน
นะ แอร์แบ็ก2ลูกนะครับซ้ายขวา
อ๋อมีไฟด้วย อันนี้คือเดิมๆนะเดิมๆนะ
เดิมๆเลยนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับผมนะสามารถพับได้อย่างนี้นี่นะดูพับได้
อ๋อเปิดพับเก็บเหรอ
นะพับเก็บได้นะครับผม
อันนี้ทั้งสองฝั่งนะ ถ้าเราเปิดหรือปิด
นะครับ
แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั่วคันเลย
คือ
มีเซ็นทรัลล็อก
ใช่ครับผมนะ
โอเครู้เรื่อง
แล้วก็ดูนี่พวกเกียร์เกอร์ออโต้ขับได้นะครับ
เกียร์ออโต้ มีเกียร์ขึ้นเขาด้วย
ใช่ครับผมนะตะเข็บประตู
เดิม
เดิมทุกอันนะครับเม็ดอาร์ต
ไม่มีรอยทำสีหรือโป๊สี
นะฮะ
มีแต่รอยน้ำ
ครับผมนี่สีเขียว
ปกตินะ โอ้เขียว
ชอบจริงคันนี้นะ
โอ้ไม่แน่นเลย
ครับ
นี่นี่
ดู เดี๋ยวดิ ดูสติกเกอร์นี่
อ๋อโอเค อันนี้คือติ๊กเกอร์บอกก่อนว่าติ๊กเกอร์ของมิซูมันจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะ
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเป็นพวกตัวอื่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งไป
แล้วก็ดูไอ้นี่น็อตประตูนะครับนี่
สมมุติว่า
ไม่มีขยับนะ
เกิดการทำสีมาต้องมีการขันออกขันเข้า
ครับ ใช่ครับผมนะ
โอเคครับผม
ถ้าทำสีไม่ขันครับแต่ถ้าชนหนักก็ขันแน่
โอ
นะค้รับนะดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวไปไหนฝั่งนี้เนี่ย
เดินเลยเดินเลย
นะนี่ตะเข็บฝั่งนี้ตะเข็บฝั่งนี้นะครับ
ชอบดูตัวเข็บก่อน
ชอบแหก <laughs> ปี 12รถ8 ปีนะฮะ
อันนี้รถปีอะไรนะฮะ โอ้แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุหนัก
นะครับ
และดูยางนะครับผมรถ 8 ปียางยังไม่เสื่อมเลยนะ
เป็นไง
เดี๋ยวผมเอามือถ่ายให้ดู ไม่มีขุยดำๆติดมานะยางเดิม
คือ นะเบาะเดี๋ยวซักให้พี่ไม่ต้องห่วง
ใช่ครับผม
นะครับนะเป็นเบาะกำมะหยี่
อันนี้รถเราเข้ามาแบบสดๆเซ็งๆไม่ทำอะไรเลย
มารีวิวก่อน นะรีวิวก่อนเดี๋ยวไม่ได้ขาย
เดี๋ยวมันเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เปิดได้แล้ว
เอาเหรอ
พี่ไปเปิดอะไรเนี่ย
เอาเหรอ
เปิดน้ำมันแน่เลยรอบนั้นน่ะ
<laughs> เอาเหรอโอ้โหไม่รู้นะครับ
นะครับผม อ่ะดูฝาท้ายเดิมก่อน
นี่เดิมครับเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ
น็อตเดิม
น็อตเดิม
ไหนน็อต
นะฮะ น็อตเดิมนะครับ
ก็โอเค
โอเคนี่ตะโคงตะเข็บ
ถ้าดูบางคนบอกโหพี่มึงไปเก็บมาแล้วมึงเนียนหรือเปล่าดูฟิล์มกระจกเนี่ยยังเป็นรอยฟิล์มยังเป็นรอยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ฟิล์มดอกนะครับนี่ดูท้ายดูท้ายนี่ท้ายเดิมนะครับ
รถเพิ่งซื้อ ท้ายเดิม
นะครับ
ยางอะไรก็เดิมยางอะไรเคยใช้มาไหมนี่
ไม่เคยน่าจะ ไม่เคยถอดเลย
แน่นเลย
แน่นเลย นะครับ ก็นะฮะมาดูรถเอาครับใครอยากได้นะฮะคันนี้มิราจ 1.2 ออโต้นะฮะ สวยๆ1คันนะครับ กระจกก็สีเขียวมีไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวมุมตรงนี้แตกจะเปลี่ยนให้นะครับ
ไอ้กรอบหลุดไม่ได้แตกกรอบหลุดเฉย
อย่าเปิดห้องเครื่องดูกันเลยนะครับวันนี้ นะ มาดูห้องเครื่องกัน
วิธีเปิดห้องเครื่องนะผมเอามือหยอดเข้าไปแล้วก็
มาดู นะครับ
ติ๊กมันขึ้นมา
นี่หาไม่เจอโอ้โห
นี่
นะครับคันนี้เครื่อง3สูบนะครับจิ๊บๆเลยนะครับ
กิ๊บเลยประหยัดน้ำมันชอบ
นะ 3 สูบ
เวลาสตาร์ทรถก็นิ่งเงียบ
นะครับ
ประหยัดน้ำมันค่าดูแลใช้จ่ายก็น้อยความ
ครับผม
ร้อนสะสมก็น้อย
นะก็ดูจะมี
การขโมย
การขโมยตรงนี้แล้วก็ดูสติกเกอร์นี่ นะครับ SR นะครับเหมือนเดิมนะฮะคานหน้าเดิม
บอกจากโรงงาน
นะคานหน้าเดิมนะครับผมนะ โอเคนะ คันนี้สนใจก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ
ราคาเบาหวิวเลย
นะคันนี้นะครับมิตซูบิชินะครับมิราจปี 2012 นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้นะราคาขายอยู่ที่ 200,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับ
209,000 บาทเท่านั้น
209,000 บาทนะครับ
ได้รถเกียร์ออโต้ไปขับ
ออกรถเพียง 9,000 บาท
9,000 บาทเท่านั้น
ผ่อนเพียง 3,900 บาท
ยังไม่พอ
นะครับเรา
3,900 ว่าถูกแล้วนะ
ถูกแล้ว
ยังมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก6 งวด
6 งวดงวดละ 2,000 บาท
2,000
2,000 บาทนะ
เหลือเพียงแค่900 บาท
1,900 บาทนะโอ้โหนะฮะรถเก๋งผ่อน 1,900 6 เดือน
โอ้โหผ่อน อย่างกับมอเตอร์ไซค์
นะถ้าใครไม่เอาโปรช่วยผ่อนสามารถ
เอาไปส่วนลดได้
เลือกรับเป็นส่วนลดได้เลยนะครับ
12,000 บาท
12,000 บาท
ก็จะเหลือแค่ 109,800 บาท
ใช่ครับผมนะ
นี่เกียร์ออโต้นะราคาเหมือนเกียร์ธรรมดาปี 2010 เลย
แล้วผ่อน ใช่แล้วผ่อนถูกลงประมาณ200เหลือประมาณ
ผ่อนถูกลงอีกประมาณ200
3,000 กับประมาณ700 บาทนะ
สุดยอด
นะใครจะเอาบอกว่าราคารถ 200,000 บาทมาแล้ววันนี้นะครับ
มาแล้ว
นะ 3,600 3,700นะ
ต้องรีบจองนะ
นะครับโอนจองเพียงแค่
ไอ้1,000
1,000 บาทนะครับนะ
วันละลดจ่ายเท่าไหร่
ไม่ต้องจ่ายทั้งบาท
โอ้สีแจ๋วเลย
นะฮะวันนี้นะมาแล้วนะแอตทราดเอ้ยมิราดนะครับไม่ใช่ทราดมิราดสีเขียว
เหมาะกับคนที่ต้องการใช้รถแบบจำเป็นจริงๆ
มะนาว ใช่ครับผมคันนี้แบบ
แต่ไม่อยากมีภาระเยอะ
สบายๆ
ใช่ครับผม
ผ่อนไม่เกิน 4,000 นะครับผมนะวันนี้จองค่าจัดให้
ใช่ ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรี
ประกันน้ำมัน
ฟรี
นะครับ ฟิล์มรอบคัน
ฟรี
แม็กหมายยางใหม่
ฟรี
รับประกัน1 ปี
ฟรี
W Smart
ฟรี
ส่งรถฟรีเซ็นไฟแนนซ์ทั่วไทย
ฟรี ฟรี
เอาอะไรอีกไหม นะครับจองวันนี้ลุ้นรับแจกมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่ง
คัน
โอ้โห นะฮะเอาไหมครับผมนะฮะแล้วก็สำคัญนะครับแฟนเพจ FC ที่ดูอยู่นะครับไม่ต้องซื้อนะฮะท่านเพียงแค่แชร์โพสต์หรือว่าแชร์ไลฟ์สดของเรา
ครับ
นะ ใครที่แชร์เยอะสุดนะครับจนมาถึงวันที่ 13 เราแจก มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะฮะ
สำหรับผู้แชร์
ผู้แชร์
อันนี้เป็นแคมเปญตอบแทนผู้ชมนะผมที่ช่วยเราแชร์ช่วยกดไลค์เพจ
ครับผม นะครับ
ก็อยากจะคืนทุนให้บ้าง
ก็โอเคตามนั้นครับใครจะเอาก็ติดต่อเข้ามานะครับ 080-091-3787 เบอร์จ่าเข้มเอง
เพิ่มเบอร์ขึ้นไลน์
ขึ้นไลน์
แล้วก็ YouTube
จ่าเข้มรถซิ่ง
ภาษาไทย
ภาษาไทยนะครับ
ตอนนี้ขาดอีก10 กว่าคนก็จะครบ500 ซับ
500 โอ้โหน่าเป็น
ปรบมือฮะน้ำพักน้ำแรง
ผมมือมากตัวมือนะฮะ นะครับวันนี้จ่าเข้มลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ